สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการเปิดเลนส์ส่องชุมชน จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเยาวชนคนเก่งและคนดีของสังคม นั่นก็คือน้องเฟิร์ส ชื่อว่านายพิชยะขอนยาง ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปวช วิทยาลัยเทคนิคหนองคาย คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่าเป็นคนจังหวัดหนองคายแล้วมาทำอะไรอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกันนะ คุณผู้ชมคงยังจำกันได้นะคะว่าทางรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนของเราเคยนำเสนอเรื่องราวของอาจารย์ไมเคิลอีสานตัดผมชาย ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาพานักเรียนออกหน่วยตัดผมฟรีให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณริมบึงแก่นนคร และที่บริเวณสถานีรถไฟขอนแก่น ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากผู้มาใช้บริการเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับน้องเฟิร์สนะคะก็คือลูกศิษย์อีกหนึ่งคนค่ะที่อาจารย์ไมเคิลได้พร่ำสอนมาโดยตลอดค่ะแม้ว่าจะเป็นช่างตัดผมที่มีอายุน้อย เรียนการตัดผมเพียงไม่กี่ปี แต่ว่าประสบการณ์การตัดผมนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ปัจจุบันค่ะน้องเฟิร์สได้มาช่วยที่ร้านตัดผมของพี่สาวในจังหวัดขอนแก่นช่วงปิดเทอม เพื่อหารายได้พิเศษ และเป็นทุนการศึกษาให้กับตนเอง รวมถึงยังแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองอีกด้วยค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางรายการได้ทราบข่าวว่าอาจารย์ไมเคิลนั้นได้ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิด และเปิดร้านตัดผมชายที่จังหวัดหนองคาย ก็พลอยทำให้สงสัยว่ากิจกรรมจิตอาสาตัดผมฟรียังคงดำเนินการต่อหรือไม่ นับว่าเป็นความโชคดีนะคะ ที่กิจกรรมนี้ยังมีการสานต่อ โดยมีน้องเฟิร์สและพี่สาวค่ะ มาให้บริการตัดผมฟรีที่ริมบึงแก่นนครทุกวันพุธเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็น จะสังเกตเห็นว่าก็ยังมีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ บางท่านนะคะเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกก็เกิดความประทับใจ และยังบอกว่ากิจกรรมนี้ดีมาก ทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วยค่ะ
ได้ได้ยินเสียงจากประกาศประชาสัมพันธ์นะครับของบึงแก่นนคร ก็ช่วงนั่งเล่นอยู่ก็เลยมาลองใช้บริการดูครับ
เป็นครั้งแรกไหมคะ
เป็นครั้งแรกครับ
ปกติแล้วเราตัดผมตามร้านเนี่ยราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับตอนนี้
แล้วช่างเราตัดให้เป็นยังไงบ้าง
ช่างที่นี่มือนิ่งนะครับมือนิ่งแล้วก็เป็นมีความเป็นมืออาชีพครับ สบายดี
แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าที่นี่เขามีจิตอาสาตัดผมฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจะมาประจำไหมคะ
ครับ มาประจำครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาสนใจตรงนี้ไหมคะว่าอยากเออลดราค่าใช้จ่ายมาตัดผมฟรีที่เนี่ยค่ะเชิญชวนได้นะคะ
อืม ครับก็เชิญชวนสมาชิกที่ใกล้เคียงนะครับแบบว่าถ้าจะลดภาระลดค่าใช้จ่ายมาตัดผมช่วงช่วงตัดผมก็แนะนำได้ครับช่างฝีมือ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพกับบรรยากาศที่ลมเย็นสบายๆครับใช้ได้เลยครับ
สำหรับอาชีพช่างตัดผมนอกจากจะเป็นอาชีพให้การบริการกับลูกค้าสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวเชื่อว่าอีกมุมหนึ่งนะคะของทุกๆอาชีพก็ยังคงต้องการตอบแทนสังคมค่ะ
ผมชื่อนายพิชยะขอนยาง ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ อายุ สิบเจ็ด ปี เรียนที่เทคนิคหนองคายครับ
หนูเข้ามาสู่การเป็นช่างตัดผมเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เรียนอะเรียนช่างตัดผม
อายุ สิบห้า ปีครับ
ตอนนั้นรู้จักอาจารย์ไมเคิลมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
รู้จักมาก่อนครับ
ตอนนั้นดูอาจารย์ตัดผมแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อยากเป็นช่างเหมือนกับอาจารย์ครับ
เราเริ่มเรียนตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ยอาจารย์สอนอะไรบ้าง
สอนการพื้นพื้นฐานการตัดผมครับ การใช้แบตเตอเลี่ยน การใช้หวีครับ แล้วก็การซอยผมครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้อะค่ะวิชาการตัดผมกับอาจารย์ไมเคิลแล้วเรามาเป็นช่างตัดผมเองเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า เรา ตัดได้เก่งกว่าที่ตอนเริ่มเรียนครับ
แล้วตอนนี้เราเราได้แบบทำเป็นอาชีพบ้างไหมคะ
ก็ทำเป็นอาชีพครับ
รายได้ที่เราตัดผมเนี่ยประมาณวันละเท่าไหร่
วันละ ประมาณ สี่ร้อย บาทครับ
รายได้ตรงนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ถึงขนาดไหน
ดูแลครอบครัวแล้วก็ ดูแลตัวเองได้ครับ แล้วก็เป็นทุนการศึกษาเรียนตัวเองได้ครับ
หนูรู้สึกยังไงกับการที่ได้มาสานต่อโครงการตัดผมฟรีที่เนี่ยค่ะรู้สึกยังไงอะ
ผมรู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ ตื้นตันใจที่ได้มา สืบต่อ ตัดผมที่ตรงนี้ครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจต้องการจะไปใช้บริการตัดผมฟรีก็สามารถเดินทางไปได้ที่ริมบึงแก่นนครทุกวันพุธเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะรับรองว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอนหมดเวลาของทางรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนแล้วนะคะหากคุณผู้ชมท่านใดต้องการให้ทางรายการเปิดเลนส์ส่องชุมชนนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook เปิดเลนส์ส่องชุมชนหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel เปิดเลนส์ส่องชุมชนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ